สวัสดีครับผมพญา ณัฐกราชนะครับวันนี้ก็จะฝากคลิปนี้นะครับไปถึงคนเฒ่าคนแก่ที่มีบุตรหลานนะครับที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมนะครับหรือที่เขาเรียกว่าวัยรุ่นต่างกับวัยรุ่นคือวัยที่กำลังปลุกปลานวัยที่ฮอร์โมนเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังปลำเพลือปลำปลานปลุกปลานใช่ไหมนะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปใจคนมันเปลี่ยนแปลงวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันกินนมวัวครับบางตัวเลยดีติงมั่งเป็นธรรมดาอย่าตัดสินว่าวัยรุ่นทุกคนเป็นคนชั่วนะครับคนที่ชั่วไม่ชั่วมันอยู่ที่ตัวคนผิดชอบตัวดีทุกคนสามารถแยกได้แต่ว่ามันอยู่ที่ว่ามันแยกหรือไม่แยกอย่ามาตัดสินวัยรุ่นในการเที่ยวปั๊บกลางคืนอย่ามาตัดสินบุคคลเรานั้นบุคคลเรานี่ปกูกระเทียวว่าเป็นคนที่ไม่ดีนะครับอย่ามาอคติกับตาเต้นของวัยรุ่นยุคนี้มันไม่ใช่ยุคปองสีครับผมบอกเลยยุคนี้มันยุคตกโตเลยครับผมจักกิมมันคือจิ้งจกรวนตกโตมันคือตุ๊กแกโตมาจนแกผมรู้ตุ๊กแกมันคือตกโตไม่ใจคุณเน้นดีแล้วหรือคุณเจ้าข้า ที่คุณนำเมียน้อยมาโดยไม่สงสารเมียและลูกมันพิษไปแล้วครับตาเต้นมันก็เลยปวดไปตามนะครับตามจังหวะก้องกลองกันนายมายื่นร่ำยื่นจีบอยู่มันไม่จ่ายเลยครับวัยรุ่นมันใจร้อนวัยรุ่นมันจอบตีกันจอบมีปัญหากันไอ้ออกได้วัยรุ่นตาคนแก่ก็มีปัญหาครับกันว่าคนอุบาทเต้นเต้นแล้วแปลกแปดเมียเพื่อนนั้นเป็นผมคนใจเย็นมันนี่กูก็ทุบกับตามถึงมันนั้นจริงๆวัยรุ่นจอบเมียได้กันคนวัยอันกวนเฮ้ ตื่นกันนักหน้าเปื่อรุ่นมั่วตื่นมันแต่ย่อมอยู่กลางกวนกลางปลวกละก้องเตมันเอากันไม่ได้พอเลยอันตาลงติดมาตะโกมาอยู่ในยุคเราตาบังกาโรมังลีโจดมังโหน่งเลยมังกองให้ไม่รอปักมังกองให้เม็ดเอากันบายบายไม่ต้องกลัวเจ้าก๊อบกับวางเนียนวัยรุ่นมันจบกับเราจกรอถ้าไม่เป็นภาระของสังคมยกเบื่อเลยมันร้อยตรงไหนง่ายๆกับถ้าว่าอยากรวมมันยกร้อยตรงไหนให้ลองยกเล่ ให้ลองมายกเล่ยกรอมันต้องมีความร้อยกับรอถ้าไม่ร้อยก็ยกกันใจของเฮเม็ดนู่นไปเลยในอันนี้คืนนึงมันต้องร้อยกับแล้วการที่วัยรุ่นคนหนึ่งสามารถยกรอรถได้นี่มันคือการฝึกทักษะในได้รูปแบบนะครับทักษะในการทรงตัวทักษะในการเยื่อวัวลักวิซิกต้องวัวต้องตายนะครับในการลบลูกลบลีกกูต่อสู้เช่นนายนะครับ ออจ้ออะไรแบบนี้ครับแล้วก็อีกหลายๆทักษะเลยครับที่มันนายวัยรุ่นมันจอมมัวกับยาเสพติดไม่จริงครับแล้วเบอร์คนแก่ก็บอกยอบทุกกันจ้าอยู่ลุยตอนนี้ก็ดีแล้วเบอร์ว่างอีกิจมากว่าล่างแต่วัยรุ่นอย่างเดียวไม่ไปได้ล่างบ้านบ้างละหลังที่พอตาเตือนกันรูปอยู่วัยรุ่นมันจอมมัวซุ่มอะไรเบอร์มันตั้มตัวยากเบอร์พอพูดรู้เนี่ยดับก็เองพอมันนั่งเป็นกลุ่มอยู่ในบ้านอยู่ในน้ำสู้ข้าว่ามันทำทิ้งก็ผิดกฎหมายพอมันออกนอกเรือนสู้ข้าไปก่อกวนชาวบ้านไปทำไม่ดีไม่ได้ขับรถโตดังรบกวนผู้อื่นแล้วเบอร์รถมันยังโตแล้วก็ไม่ใช่เก้ควายที่อ่ะเมื่อป้าไม้อยู่ที่วัยรุ่นเปล่าๆวัยรุ่นขับรถไม่จบได้หมวกกันน็อกแล้วมันเซ็ตผมไว้ได้ทักตีมถึงจอบงอยู่เซ็ตผมมือ ใส่หมวกกันน็อกกับว่ามันลมเลยบางที่กับรอยมันกินเองมั้งนะครับมันไม่ใช่หมวกกันน็อกตามกวาดวัวกวาดปืนกับเต้าเองมันนะครับมันมีสมองให้มันกินเองมั้งชีวิตมันไม่ได้กระจังแม่มันวัยรุ่นมันจอบนงสั้นและยุ่งกบมันมันจะเกี่ยวกับเติ้นนี่เบื่อมันนงสั้นก็ไม่โมโรทุกคนตีอ่ะอีตัวคมขึ้นนักตีโจรมันจะมันกล่าวเล่แต่ว่าใกล้นงสั้นไม่สั้นนั้นกันอยู่ช่วยกูต่อใจกระโปรง ยาวเตรียมตาตุ้มกับมันตอดออกแล้วตามันอยู่เด็กคนวัยรุ่นผู้หญิงมันจอบเป็นตะก้อยจอบตอนตายรถแล้วมันแปลกเลยตอนนั้นมือต้องกว้าวกับเบอร์ตอนตายควายอยู่นะเบอร์ตาอยู่กันในกล่าวยังรถกับเบอร์อีกว้าวกับเบอร์ตอนตายรถเบอร์เห็นโยกันเกเรไปวันเนี่ยมันช่วยมันปันนูมันปันนีมันนี่ใจดีเป็นมันปันนีอีกว้าวพอมาถึงวัยรุ่นด่าขึ้นมาปวดดอกก็อยากจะบอกว่าอย่าอคติวัยรุ่นนะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปใจคนมันเปลี่ยนแปลงนะครับคนที่ชั่วไม่ชั่วมันอยู่แต่ตัวคนและฉันเคยกับคลิปนี้นะครับทำมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานตามนั้นจากผมพญา ณัฐกราชนะครับ จุ๊บปอก